ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญ
สวัสดีค่ะ พบกับ Chrischenraidiary กับบทความเล่าสั้นๆ ประจำวันศุกร์นี้ค่ะ วันนี้มากับเรื่องการขอบคุณ ถ้าเรามองในแบบการเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา คำว่าขอบคุณ จะเป็นการกล่าวเมื่อเราได้ดั่งใจ เมื่อเราได้รับสิ่งดี เมื่อเรามีสิ่งในด้านบวก เมื่อไหร่ที่มีเรื่องไม่ดี ได้รับสิ่งไม่ดี แล้วเราเอ่ยคำว่าขอบคุณ นั่นหมายความว่าเราประชดประชัน แต่ในทางของพระเจ้า ขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์สอนให้เราขอบคุณในทุกกรณี พระองค์ต้องการให้เราเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกอย่าง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ มันยากอยู่นะกับการที่จะต้องบอกขอบคุณในสิ่งไม่ดีที่เราได้รับ แต่ถ้าเราเดินกับพระเจ้าจนรู้จักพระองค์ดีแล้ว เราจะขอบคุณพระองค์ในทุกเรื่องจริงๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนม์อยู่ พระองค์ชนะมารซานตาน พระองค์ชนะโลกแล้ว และพระองค์ทรงครอบครองและควบคุมอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ทุกสิ่งดีและการร้าย ทุกด้านบวกและด้านลบ ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น ดังนั้นเราจงขอบพระคุณ ในด้านดี ด้านบวก สิ่งดีๆ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงให้เกิดขึ้นกับเรา ในด้านร้ายด้านลบ สิ่งไม่ดีทั้งสิ้น ทั้งปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ก็จงขอบพระคุณพระองค์เช่นกัน เพราะถ้าเราขอบคุณพระเจ้าได้ นั่นหมายความว่า เรารัก เราวางใจ เราเชื่อฟังพระเจ้า พระเยซู พระวจนะคำ เพราะทุกปัญหาคือพระพร และปลายทางของปัญหาคือความเข้าใจ คือผลดี คือการเรียนรู้เติบโตในทางของพระเจ้า จงฝึกตนที่จะเชื่อฟังวางใจในพระเจ้าในพระคำ เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกอย่าง คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ด
ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา